ในพาสิที่ยกขึ้นเมื่อสักครู่นี้นั้น พูดถึงเรื่องความจนกรอกจนมุมของคนวิ่งหาที่พึ่งแบแรบรสําลสายไม่เป็นท่าไม่เป็นสาระเพราะภัยผู้ผู้คามแล้วก็วิ่งไปอย่างนั้นเองตามปาสิทธิทว่านี่ท่านว่าประหุ่งเวสรนังยันติปปตานิวันนานิจัก อารามารุภเกตยานิมนุษาพยัตชิตาเนตังโครสรานาังเขมังเนตังสรณมุตตะมังเนตังสรณะมารรม,มะสบรุค้าปรมุจจติมนุษย์เมื่อถูกภยัยผู้คามแล้วยอมบิ่งหาที่พึ่งต่างๆตามที่ตนจะเห็นว่าปลอดภยัยนวะิ่งไปพึ่งต้นไม้ ภูเขาบ้างแสดงอาการบวงสวงเป็นสวงว่ไหวบอนอะไรต่างๆนานานพ้นจากทุกจากภัยเข้าในอารามร้างบ้างเป็นวัดร้างอารามมลุกอ่ะอระเจตยานี้ไปตามเจดีร้างบ้างอะไรว่าเป็นที่พึ่งของใจ ทีว่าเนตังโคสันนังเข้มังนันชนะนั้นไม่กเกษมชนะนั้นไม่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ไม่เป็นไปเพื่อความปลอดภัยใครจะถึงจากเพียงไรก็ตามก็เป็นโมฆะทั้งนั้นนี่ตามบาลีที่แปลออกมาเป็นอย่างนี้โยจะบุษทันจะทำมันจะสร้างขันจ,นจะเสนังกะตู ผู้ใดถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมหรือพระสงฆ์ว่าเป็นชน,นะจะตาริอริยสัจจานิสัมปัญญายปัดสติลุข่างลุขสมุปปาดังลุกขัจะติกรมังอริยนจะทั้งยิกังมักังรูคู่ปะสมการมีนัผู้ใดรู้แจ้งหรือปฏิบัติตนจนถึงความรู้แจ้ง ซึ่งสัจธรรมทั้งสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมากอย่างกระจับใจผู้นั้นย่อมถึงความพ้นทุกข์และพ้นทุกข์ไปโดยลำดับจนกระทั่งพ้นทุกข์ไปโดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในจิตใจเลย เอตังโครสาระนางเขมังเอตังธนรรมุตมตรระ,มมะ,ะมังเอจตังรนมากัมมะสัดุฆาปมุจตินั่นแลเป็นานะอันกเกษมเป็นชนะอันปลอดภัยไร้ทุกข์โดยประการทั้งปวงนี่นี่เป็นสูตรที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้จึงไม่ใช่เป็นสูตรหรือเป็นธรรมอันเล็กน้อยเป็นเรื่องหัวใจของสัตว์ ที่แสดงความว่าวุ่นขุนมัวเอ้แสวงหาวิ่งนู่นว,วิ่งนี่เพื่อหาที่พึ่งที่ยึดในเวลาในเวลาจําเป็นแล้วก็ทําให้ยึดผิดด้วยเพราะไม่ได้ซ้ำเหนียกศึกษาไม่เข้าใจว่าอันใดเป็นภัยอะไรเป็นคุณจึงสุม 4, ส่มสี่สุ่มหกันไปอย่างนั้นผู้ที่เข้าออกเข้าใจก็ยึด หลักที่ถูกต้องก็เป็นไปเพื่อความปลอดภัยมีพระพุทธเจ้าพระธรรมประสงค์เป็นต้นมีชื่อว่าสรณะอันเกษมนี่จิตใจของเราทุกคนบรรดาสัตว์โลกที่มีกิเลสย่อมจะมีภัยคุกคามด้วยกันทั้งนั้นไม่มากก็น้อยการใดการจะถานหนึ่งจนได้เราจึงอยู่ในค่ายแห่งความคุกคามเหล่าน,นี้ ด้วยกันเมื่อเป็นเช่นนั้นทำอย่างไรเราจึงจะได้หลักสาระ,ะอันถูกต้องแม่นยำเป็นที่พึงพอใจในการยึดไม่เสียผลเสียประโยชน์ท่านจึงสอนไว้ให้รู้เรื่องพุทธังธรรมังสังขัง พุทธันจะทำมาจากสังขัจรจากเทนะกระตุกนี่ให้ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ต่อจากนั้นก็พะพฤติธปฏิบัติตนตามหลักปฏิปทาที่ท่านทรงสั่งสอนไว้ให้รู้เรื่องของความทุกข์ที่มีอยู่ในสัตว์โลกทุกธาตุทุกขันทุกสกลากายไม่ว่าหญิงว่าชายสัตว์บุคคลเหมือนเหมือนกันหมดนี่คือเรื่องของทุกข์ที่เป็นสิ่งน่ากลัว แต่ก็เป็นสิ่งที่ติดแนบอยู่ในกายในใจของสัตว์โลกทั่วไปเราจะหาอุบายวิธีหลีกเลี่ยงหรือทำให้หลุดพ้นจากทุกเหล่านี้ได้ด้วยวิธีใดท่านจึงสอนลงไปว่าน้ำยอกให้น้ำาบกทุกที่เกิดกับตนให้ให้กำหนดทราบว่านี้คือทุกคือสิ่งที่ เป็นภัยอันสัตว์โลกทั้งหลายกลัวกันยิ่งนะเมื่อทราบชาัดว่าว่านสิ่งนี้เป็นภัยแล้วให้ค้นหาสมุดฐานคือสาเหตุที่จะให้เกิดทุกนี้เป็นมาเพราะอะไรแล้วก็แก้พยายามแก้สาเหตุอันนั้นเช่นใจคิดเรื่องใดที่ คิดขึ้นมาแล้วมากน้อยเกิดความเดือดร้อนคุณเคืองด้วยจิตใจเป็นทุกข์เพราะความคิดนั้นนั้นให้พึงพยายามละเว้นความคิดนั้นอย่าได้คิดซ้ำคิดซากผลจะตามมาซ้ำซากซาก,ซาก,ซากคือเป็นทุกข์แล้วทุกข์เล่าเป็นหลายครั้งหลายผลก็เป็นทุกข์มากขึ้นไปเองจนถึงกับตรงจิตตรงใจลงไม่ได้ ขนาดถึงเสียสติสตังไปก็มีเพราะความคิดมากนี่มีมีจำนวนมากนี่คือสาเหตุที่จะทําให้เพิ่มความทุกข์ขึ้นโดยลําดับท่านสอนให้พยายามละให้พยายามกําจัดให้พยายามห้ามความคิดเช่นนี้ด้วยกําลังแห่งสติคิดค้นโดยปัญญาเพื่อจะคลี่คลายสิ่งเหล่าน,นี้ออกได้ ให้เห็นตามความจริงของมันแล้วการที่จะค้นสมุติฐานของทุกของเหตุให้เกิดทุกนี้ก็ไม่นอกเหนือไปจากสติกปัญญาซึ่งเรียกว่ามัคที่อยู่ในสัจธรรมอันเดียวกันคำว่าน,นิโรธคือความดับทุกข์ก็ดับทุกข์คือความวุ่นวายหรือความกังวลทั้งหลายเหล่านี้นั่นเอง ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นจากความกังวลวุ่นวายเหล่านี้มันเกิดที่ที่ขึ้นที่จิตและให้พยายามระงับดับมันลงที่ตรงนี้ด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรของเราเรื่องโลกเราจะว่ากว้างมันก็กว้างแผ่นดินทั้งแผน่นใครจะกำหนดได้ว่ามันกว้างขนาดไหนนอกจาก คนที่มีความชำนิชำนาญพวกวิทยาศาสตร์พวกอะไรเข้าไปอย่างนั้นในเราธรรมดาไม่สามารถว่าโลกนี้วัดโดยรอบมันได้สักกี่กิโลกี่ไมล์เหล่านี้แล้วความหนาของมันประมาณเท่าไหร่เราก็ไม่ทราบแล้วทั้งหมดนี้อะไรที่เป็นกองทุกข์ที่สำคัญดินก็เป็นดินไม่ใช่ทุกข์นั่น ต้นไม้ภูเขาที่เกิดอยู่กับดินกับพื้นที่เหล่านี้มันก็เป็นต้นไม้ภูเขาตามหลักธรรมชาติของมันมันไม่ใช่เป็นตัวทุกข์พระอาทิตย์อยู่บนฟ้ามันก็ไม่ใช่ตัวทุกข์ดาวอยู่บนฟ้าก็เช่นเดียวกันอากาศกลางหาวมันก็ไม่ใช่ตัวทุกข์ทั้งนั้นทีนี้ใครอ่ะเป็นตัวทุกข์และใครเป็นผู้รับทุกข์ที่กระทบกระเทือนกันอยู่ทุกวันทุกเวลานี้คือใคร และใครเป็นผู้รับเคราะห์รับกรรมแห่งทุกข์ทั้งหลายที่กระทบกระเทือนอยู่เวลานี้ก็นอกนอกไปจากใจจะมีอะไรเล่าเนี่ยเมื่อสรุปลงมาแล้วก็ได้แก่ธาตุแก่ขันเกียรติจิตใจของเราใน่านั้นเป็นภาชนะอันสาคัญสำหรับรับสุขและทุกข์ทั้งหลายที่เป็นไปทั้งวันทั้งคืนเวลาเวลาที่ผ่านไปก็ผ่านไปตามเวลาเวลาของเขาตามการของเขาโดยเขาก็ไม่มีความหมายในตัวของเขาเลย ผู้ที่มีความหมายในตัวนี่แหละที่คาดที่หมายเรื่องนั้นเรื่องนี้นำทุกข์เข้ามาใส่ตัวเองได้แต่ใจนอกจากใจออกมาก็คือร่างกายของเราหนียนเข้ามาแล้วก็มีแต่ร่างกายของแต่ละลายละลายแห่งสัตว์โลกทั้งมนุษย์และสัตว์นี้เท่านั้น เป็นกองทุกเป็นผู้รับทราบทุกเป็นผู้รับความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นมากน้อยมากระทบกระเทือนภายในร่างกายจิตใจของเราศาสนาท่านจึงสอนลงที่จุดสําคัญนี้เพราะจุดนี้เป็นจุดที่รับเคราะร,รับกรรมอยู่ตลอดเวลาสร้างเคราะสร้างกรรมอะไรก็เป็นจุดนี้เป็นผู้สร้างไม่ใช่สิ่งล่านั้นเป็นผู้สร้างเราจะว่า โลกธาตุมันกว้างมันก็ว่าไปตั้งแต่ความสําคัญของจิตคําพูดที่ออกจากปากของเราเท่านั้นแต่เราก็ไม่สามารถที่จะลบล้างความทุกข์ที่มีอยู่ภายในกายกับใจของเรานี้ได้เลยถ้าเราไม่ย้อนเข้ามาสนใจแก้จุดที่มีอยู่แห่งทุกขน์นี้ให้ถูกต้องตามหลักคาต่างสอนที่พระองค์ท่านตัางสอนไว้ทุกข์ก็ไม่พ้นจากเรา จะว่าทุกเราเท่าภูเขาหรือใหญ่กว่าภูเขามันก็ว่าได้เพราะมันเป็นอยู่เต็มตัวของเราภูเขาทั้งลูกเคยได้เห็นภูเขาลูกไหนแล้ววิ่งเขา้าโรงพยาบาลมีไหมแล้วมีหมอคนไหนไปรักษาเยียวยาภูเขาทั้งลูกว่ามันเจ็บมันไข้มีไหมนี่ต้นไม้ใบหญ้าเคยมีรางพยาบาลมีหมอไปรักษาเขาไหมถ้าว่าเขาเป็นทุก เขาเคยมีโรงพยาบาลไหมสิ่งเหล่านี้เพื่อรักษาเขามันไม่มีดินก็เป็นดินไม่ใช่สถานที่เกิดแห่งทุกข์จิงไม่มีหมอเป็นไปประจําเพื่อรักษาดินรักษาน้ำรักษาลมรักษาไฟรักษาสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้นอกจากเรื่องของสัตว์ของบุคคลน,นี้เท่าน,นั้นเป็นสิ่งสำคัญที่เป็นผู้รับความทุกข ความลำบากทั้งหลายที่มาจากที่ต่างๆเข้ามาสัมผัสสัมพันธ์กับกายและใจของตนถ้าเราจะมองข้ามในจุดที่เป็นความจริงคือเป็นความทุกข์ความสุขอยู่เฉพาะภายในจิตใจเหล่านี้ก็ชื่อว่าเราเรามองข้ามตัวเองเรามองข้ามความจริงเราก็ไม่อาจสามารถมองเห็นความจริงได้และจะแก้สิ่งที่ผูกพันหรือ ทับถมเราได้แต่ทุกนี้ออกจากใจได้อย่างไรเมื่อเราไม่มองจุดที่ควรมองไม่แก้จุดที่ควรแก้จึงควรแก้ลงที่จุดนี้นิบากกระขันคือร่างกายมันเป็นผลที่สืบเนื่องมาจากวัตตะเราจะแก้ไขอย่างอื่นก็แก้ไขไม่ได้จะไม่ให้มีก็ไม่ได้เพราะมีขึ้นมาแล้วการเยียวยารักษา ร่างกายนี้ด้วยวิธีใดที่เราเคยรักษากันมาเราก็พอทราบได้และเราเคยรักษากันตลอดมาการทรรมาหาเลี้ยงชีพมีอยู่ยาปลาแป้งอะไรก็มาบำรุงรักษากันเท่าที่จะเป็นไปได้เมื่อไม่สุดวิสัยนี่เราเคยรักษากันมาแต่ส่วนเรื่องจิตใจเราจะรักษาด้วยวิธีใดนี่เป็นสิ่งสำคัญท่านจึงให้รักษาด้วยธรรมโอสถ สักตวาพุทธรัตนังโอสถทังอุตมังวรังธรรมรัตนังสังฆรัตนังโอสถทั้งอุตมังวังนี่แหละเป็นยารักษาใจใจเป็นอย่างไรจรึงต้องรักษาเพราะใจเต็มไปด้วยโรคด้วยภัยต่างๆภัยรอบด้านของใจทุกจึงรอบด้านของใจเพราะฉะนั้นใจจึงควรเป็นคนไข้สำหรับรับยา คือธรรมโอสถถ้าปราศจากธรรมโอสถเป็นเครื่องเยียวยารักษาแล้วใจจะไม่พ้นจากความล่มจมจะไม่พ้นจากความทุกข์ความทรมานตั้งตลอดกับตลอดกันหากำหนดกฎเกณฑ์จุด,ดหมายปลายทางไม่ได้เกิดมาชาติใดพบใดจะเจอตั้งแต่ความทุกข์ความทรมานเพราะความ ไข้หนักหรือป่วยหนักของใจด้วยีิเลสอ,อาสวะเป็นเครื่องเสียดแทงอยู่ตลอดเวลาผลคือความทุกข์บีบคั้นจิตใจอยู่โดยสม่ำเสมอทุกภพท,ท,ทุกชาติไม่ว่าพบใดชาติใดถ้าไม่พยายามแก้ไขในจุดนี้ให้ดีเท่าที่ควรแล้วไปพบไหนก็คือใจจะเป็นผู้ไปสู่พบนั้นเป็นผู้ไปรับเคราะห์รับกรรมในพบนั้นนั้เราจะหวังเอาความสุขความเจริญจากพบไหน ถ้าเราไม่หวังไม่แก้กิตใจนี้ให้เป็นไปเพื่อความสุกความเจริญเสียตั้งแต่บัดนี้ซึ่งเรากําลังรู้และรับผิดชอบอยู่นี้เท่านั้นไม่มีทางอื่นเป็นที่แก้ไขจิตให้เบาบางส่างซาลงไปจากความทุกข์ความทรมานที่เรียกว่าโรคของใจธรรมโอสถจึงเป็นสิ่งจําเป็นอย่างยิ่งหรือเป็นธรรมชาติที่จําเป็นอย่างยิ่งสําหรับใจของสัตว์โลกเราเป็นมนุษย์ เป็นความสูงสุดในโลกนี้ที่มีความเฉลียวฉลาดและสมควรแก่ธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ว่าพระองค์ไหนมาประกาศสอนที่โลกมนุษย์เหล่านี้เป็นสำคัญยิ่งกว่าสอนที่อื่นใดเห็นว่ามนุษย์นี้แดนมนุษย์นี้เป็นแดนที่เหมาะสมสำหรับเราเหมาะสมกับธรรมหรือไม่เราต้องตั้งปัญหาขึ้นใต่ตัวของเราอีกทีนึงปัญหาที่เราตั้งขึ้นถามตัวเองนี้เพื่อ ให้ทราบความบกพร่องหรือความสมบูรณ์ความผิดความถูกของตนมีประการใดบ้างจะได้ทราบและจะได้แก้ไขในสิ่งที่บกพร่องและส่งเสริมสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปนี่ชื่อว่าเรารักษายาด้วยธรรมสมกับเราเป็นคนไข้ถ้าคนขาไข้ไม่สนใจกับหมอไม่สนใจกับอยูก่กับยาคนไข้คนคนั้นก็มีทางที่จะกำเริดเรื่อยๆหาทางดีไม่มีหายโรคหาทางหายโรคไม่มี คนไข้มีความสนใจต่ออยู่ต่อยาต่อหมออยู่แล้วก็มีทางจะเป็นไปได้นี่เราเป็นประเภทคนไข้ที่สนใจต่อธรรมโอสถอยู่แล้วก็เป็นที่น่าอนุโมทนาและพยายามบำเพ็ญตนด้วยอัดด้วยธรรมเชื่อว่าเป็นการรักษาตนด้วยธรรมโอสถพุทธังธรรมังสังฆังสนังกระฉามินี่เป็นหลักสําคัญของใจให้ได้ยึด เรียกว่าเป็นธรรมอสวดแทรกซึมอยู่ภายในใจิตใจเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจให้มีความชุ่มเย็นมีความสงบสุขคิดไปไหนก็คิดเรื่องความทุกข์ความลำบากนี้เป็นไปัทวโลกทั่วสงสารไม่ว่าประเทศใดชาติชั้นวรรณะใดเพราะเราอยู่ในถ้ำกลางแห่งกองทุกข์จะไม่ให้เกิดทุกข์ภายในบุคคลในจัตดนี้เป็นไปไม่ได้เพราะเราเกิดในกองทุกข์อยู่แล้วธาตุขันเหล่านี่คือกองไฟมีความบกพร่องอยู่ตลอดเวลาที่ต้องการ ความเยียวยารักษาเราจรึงจะอยู่เฉยๆไม่ได้นี่นี่เราก็พอทราบได้แล้วเรื่องหล่านี้ทีนี้ธรรมโอสถที่จะเป็นเครื่องบำรุงรักษาจิตใจของเราเพื่อมีความร่มเย็นเป็นสุขเพื่อมีหลักฐานภายในจิตใจ เราจึงควรสนใจเป็นกรณีพิเศษดูเสมอภายในใจโดยเฉพาะไม่ว่าจะทำกิจบ้านการเรือนอะไรหน้าที่การงานหนักเบาเพียงไรก็ตามการนึกถึงคุณธรรมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี้เป็นสิ่งที่มาหนักหน่วงทวงจิตใจจนเสียการเสียงานแม้แต่ความคิดความปรุงต่างๆในเรื่องทั้งหลายทั้งทงท,งท,งที่เราทํางานอยู่เรายังเรายังคิดได้เหตุใดเราจะคิดอัดคิดทำคือพุทธังธรรมังสังขัง ภายในจิตใจของเราไม่ได้นี่มีเรียกว่าธรรมโอสถให้เป็นเครื่องบำบุงน้ำใจเราอยู่เสมอชื่อว่าเป็นผู้สร้างหลักฐานให้แก่กจ,จิตใจสร้างสิ่งที่ยึดที่มั่นคงให้แก่จิตใจใจเราจะค่อยสางค่อยซาจากวิเลสอาสวะไปโดยลำดับแล้วจะมีความร่มเย็นมีหลักการสแสวงหาที่พึ่งที่เป็นความถูกต้องตามหลักธรรม ได้แก่การแสวงหาคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจใจมีความต้องการความสุขความสบายอยู่ตลอดเวลาแต่หาอุบายวิธีที่จะสร้างความสุขให้แก่ใจตามความมุ่งหมายหรือตามความมุ่งหวังนั้นเป็นไปได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะความฉลาดหรือกำลังบางช้างเราไม่พอนอกจากนั้น ผู้ไม่สนใจที่จะทําความสุขให้แก่จิตใจนี่รู้สึกจะมีอยู่มากไปหาความสุขจากสิ่งนั้นสิ่งนี้ซึ่งเป็นเครื่องเสริมไฟจะมากกว่าที่จะเป็นเครื่องดับไฟส่วนธรรมะเป็นเครื่องดับไฟคำวมากิเลสนั่นแหลคือเชื้อไฟอันสําคัญแสดงเป็นไฟขึ้นมาคือความรุ่มร้อนจะแสดงมาจากไหนถ้าไม่แสดงออกมาจากกิเลสซึ่งเป็นเชื้ออ,อันสําคัญ แล้วกิเลสทุกประเภทจะดับลงได้ด้วยน้ําคืออัดคือทำรรคือความดีทั้งหลายอย่างอื่นดับไม่ได้เวลานี้เป็นโอกาสอันเหมาะสมกับเราทั้งหลายที่พอเป็นไปได้ร่างกายก็สมบูรณ์ หรือแม้ร่างกายจะไม่สมบูรณ์แต่จิตใจก็ยังสมบูรณ์ดูด้วยอจด้วยธรรมด้วยสติปัญญาพอที่จะประคับประคองตนไปได้จนถึงวาระาสุดท้ายเราอยากให้เสียที่เกิดมาในความเป็นมนุษย์เรียกว่าเป็นสัตว์พิเศษจากมรนนาสัตว์ทั้งหลายที่มีอยู่เต็มโลกเต็มสารไม่เหมือนมนุษย์นี้เลยนี่เรียว่าเราได้เปรียบสัตว์ทั้งหลายแล้วเราอยากให้เสียเปรียบสัตว์ทั้งหลาย ในตอนที่ว่ามนุษย์สูงด้วยความฉลาดแต่ตำด้วยการประพฤติก่อโยทุกข์มาเผารมตนเองนี่ไม่สมควรแก่วความเป็นมนุษย์เราอันใดที่ดีงามอันใดที่เป็นความสุขดังที่จิตมุ่งหวังอยู่ตลอดเวลาแล้วให้สาะแสวงหาโดยทางที่ถูกความสุขจะเป็นขึ้นที่ปิดใจของเราเอง มีคนมีธรรมกับคนไม่มีธรรมคนสแสวงหาที่ที่ที่พึ่งผิดกับคนสแสวงหาที่ทุกที่พึ่งถูกมีผลต่างกันดังที่กล่าวมันในบทธรรมเบื้องต้นจึงเนกพูดกันก็ว่าพระเวสสันังยันติการสอดแสวงหาที่พึ่งที่หลบภยัยให้เป็นที่ปลอดภัยนั้นสแสวงหาต่างๆกันโดยความรู้สึกผิดบ้างถูกบ้าง แต่ส่วนมากก็เป็นไปในทางที่ผิดท่านจึงไในแนะไว้ทั้งสองทางคือทางหนึ่งก็เป็นแสดงในทางที่ผิดทางที่สองในทางเป็นความถูกต้องของคนผู้มีหลักเกณฑ์ได้แก่พุทธทันจะทำมันจะสังขันจะงาโตแล้วก็แสดง,งถึงเรื่องอริยสัจจะทำทั้งสี่ตนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีที่พึ่งอันดีงาม ทุ่มเย็นสุดท้ายก็เป็นผู้ถึงที่อันกเกษมพอร,รู้แจ้งสัจธรรมทั้งกี่โดยรอบภา,ายในจิตใจเป็นผู้บริสุทธิ์คำว่าบริสุทธิ์นี้เราเคยได้ยินมานานอะไรบริสุทธิ์เราก็ชอบยิ่งจิตใจบริสุทธิ์ด้วยแล้วยิ่งเป็นสิ่งที่ล่ำลือมากประหลาดอัศจรรย์ หาอะไรเสมอเหมือนไม่ได้ในโลกทั้งสามนี้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดีซึ่งเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ด้วยกันจึงเป็นสาณนของโลกโลกได้กราบไหว้บูชาไม่มีใครจะยกตนไปกดขี่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นอกจากคนประเภทที่เลยสัตว์ลงไปแล้วเท่านั้นถึงจะเป็นไปได้อย่างนั้นหากคนที่ระลึกดีชั่วได้อยู่แล้วไม่มีใครกล้าทำ ถ้าเป็นประเภทอาจารย์เทวทัตนั้นเป็นไปได้เทวทัตก็เป็นขนาดที่คอยทำนายพระพุทธเจ้าแต่สุดท้ายพระเทวทัตก็เห็นโทษผู้ไม่ยอมเห็นโทษนั่นก็เป็นขนาดอาจารย์นี้นเทวทัตนั่นอาจจะเป็นไปได้ในการตาหนิติเตียนนือลบล้างศาสนาคือศาสนาธรรมพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงค์ลบล้างบาุญลบล้างบาปหศูสูญไปจากโลกไม,ม่ให้มีด้วยความทําคัญหรือด้วยกิเลสของตน คำว่ากิเลสมันมีอยู่ภายในใจแล้วเราจะไปลบล้างอะไรให้มันสูญหายก็ตามถ้าไม่ลบล้างกิเลสตัวมันอยากให้บุญให้บาปสูญหายไปนั้นหมดประจักษ์ใจผู้นั้นแหละผู้ที่จะหาประกองทุกข์ทั้งทั้งที่ลบล้างทุกขนะ์นั่นก็คือใจดวงนั้นเราย้นเข้ามาในหัวใจของเราพยายามลบล้างทุกข์ด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของตนเองความสุขความสบาย เราไม่ต้องไปถามที่ไหนแหละทุกมีอยู่ที่ใดความวุ่นวายมีที่ใดแก้จุดนั้นได้แล้วความสุขความสบายความสงบเย็นใจจะปรากฏขึ้นมาเองเท่าที่จิตหาความสงบเย็นใจไม่ได้ก็คือความวุ่นวายนั่นแหละเป็นเครื่องก่อควัเป็นเครื่องทําลายความสงบสุขของใจจึงหาทางเกิดหาทางเป็นมาเป็นขึ้นไม่ได้ก็มีเท่านั้น วันนี้ได้อธิบายถึงเรื่องการเจาะแสวงหาที่พึ่งให้ท่านทั้งหลายฟังทั้งทางที่ถูกทั้งทางที่ผิดให้เลือกเฟ้นเอานำมาเพื่อปฏิบัติเสาะแสวงหาที่พึ่งของตนภายในจ,ใจิตใจอะไรที่พึ่งอันเหมาะสม,ไ,มได้ที่พึ่งอันกเกษมแล้วจะมีความกเกษมอยู่ภายในจ,ใจิตใจ ทั้งปัจจุบันและอนาคตไม่มีที่สิ้นสุดจึงขอยุติธทางเพียงเท่านี้น